ครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับมื้อนี้ บ่ได้พ้อกันหึงครับ เนื่องจากโทรศัพท์ผมตายครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปครับ ได้แค่ตอบคอมเมนต์ คลิปนี้ผมก็สิมาถ่ายคลิปครับ เฮาเอา มันหมูครับ สูตรนี้ ครับซอยมันหมู ก็พอดี ถึกจังหวะ ผมผ่านกฎ YouTube พอดีครับ ผมก็ต้องขอบคุณหลายๆครับ ที่ติดตามผม จนฮอด พันซับ ตอนนี้ผมก็ดีใจครับ ผมผ่านพันซับแล้วครับ ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆครับ ที่ ก็ติดตาม รับชมผมมาตลอด ให้กำลังใจผมมาตลอดครับ นี่ครับผมก็สิมาซอยมันหมูครับอันนี้ไปครับ เข้าเรื่องกันเลยครับ เออผมก็ลืมบอกแล้วครับ ผมซีครับ ลูกของสองสีครับ ไปครับไปเบิ่งซอยมันหมูครับอันนี้ซอยใหญ่ปานใดครับไป นี่แหละครับเราก็ได้นำมันหมูมาซอยเป็นชิ้นแบบนี้ครับ นี่ซอยเป็นยาวๆแล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้ครับ ให้เอาพอดีเกลียวเบ็ดเราครับ เบ็ดผมมันเบอร์สิบสามเบอร์สิบสี่ครับก็ประมาณนี้ครับ ก็หลายๆท่านถามว่า ถามเหยื่อผมขายบ่ครับ ผมก็บอกหลายคลิปแล้วครับ ผมบ่ได้ขายครับ ผมแค่ บอกวิธีการเฮ็ด วิธีการหมักเหยื่อ เพราะว่าถ้า เฮ็ดเองมันก็ลงทุนบ่หลายครับบ่คือซื้อเขา ผมก็สิผมก็บอกหลายคลิปแล้วครับ ผมขอโทษครับ ผมบ่ได้ขาย ผมบอกตรงๆแล้วครับ เพราะว่าค่าส่งแหน่ มันก็บ่คุ้มหรอกครับ ผมบอกวิธีเฮ็ด ก็เพื่อว่าบ่อยากให้ พี่น้องซื้อครับ มันกินอยู่ครับ ครับ ผมก็เบิ่งหลายๆคลิปครับ หลายๆคนก็สนใจถามสูตร เขาเขาก็บ่ค่อยบอกครับ ผมก็บอกให้ นี่นะครับ บอกชัดเจนแล้วนะครับเนาะ ถ้าใครก็ถามมาก็ฝากกดติดตามผมนะครับ ผมมักก็บ่เป็นหยัง ครับผมขอผมขออนุญาตทำกันครับบัดนี้ ผมก็สิประมาณส่ำเบ็ดผมสี่ห้าสิบครับ ผมเอาหลาย นะครับไปเบิ่ง นี่แหละครับ ผมก็ได้หั่นเรียบร้อยครับนี่ก็ประมาณ ห้าสิบครับ เพราะว่าผมสิไปใส่เบ็ดลาวครับ เบ็ดลาวเบ็ดโฟมก็ได้ครับแต่แล้วแต่สะดวกครับ นำใส่กระปุกแบบนี้ครับ นี่ครับ เพราะว่า ช่วงเมื่อกี้นี้ ผม โทรศัพท์ผม มันพังครับ ผมก็เลย ขอโทษหลายๆผมเอาบ่ได้เอาคลิปลง ครับเก็บใส่ คือมันหมูครับ ประมาณนี้ครับน้ำมันหมู ก็นำน้ำเหยื่อเข้าเอามาใส่ครับแต่ว่า น้ำเหยื่อเข้าผมสิเอา สูตรใส่หมูของเราผสม เฮ็ดเหยื่อตกปลากดนะครับแต่ว่าเอามาใส่น้ำมันหมูครับ ผมคิดค้นมาหามันได้สองสูตร ทู in วัน ครับสูตรนี้ นี่ครับ นะครับไปเอา เนี่ย หัวเสียเขาใส่ครับไป นี่แหละครับมาถึงขั้นตอนการผสมเขาครับ น้ำมันหมูแล้วครับ นี่ครับ ก็ให้ ก็ให้น้ำ นี่ครับมันสิเบิดแล้วครับเหยื่อผม นี่ครับ ก็ให้ น้ำเหยื่อเฮานี่ครับ ลงไปใส่กระปุกครับเอาพอประมาณครับ เพราะว่าส่ำนี้ก็พอแล้วครับ นี่ครับประมาณนี้ คนมันเข้ากันครับ คลุกมันเข้ากัน แล้วก็ ผมผมบอกวิธีแก้นะครับเด้อถ้าผู้ใด เหยื่อผู้ใดกินเปรี้ยว มันบ่เบิด ให้นำไข่ลงไปครับ ไข่ดิบเฮานะครับ เคาะลงไปเรื่อยๆครับแล้วคนให้มันเรื่อยๆ บางคนก็ว่าใส่หมูบ่เปื่อยครับ ของผมเฮ็ดสามมื้อหรือสี่มื้อนะครับผมจำบ่ผิดแต่ผมบ่ลงคลิปอยู่ครับ เปื่อยครับ มันก็จากใส่ดิบเด้อครับสิบ่เปื่อย นี่ครับ สมครับ ยังก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งสปป.ลาวนะครับ ให้กำลังใจผมมาตลอดด้วยกัน กับทุกๆคนนะครับ ครับพยายามคนมันเข้ากัน นี่ก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ แล้วก็ปิดฝาถิ่มไว้ สักสามมื้อครับถ้ามีแดดบ่มีแดดก็สี่มื้อ แต่ว่า ถ้าบ่ว่างอีหลีก็เจ็ดมื้อเจ็ดมื้อบ่ได้ใส่ก็ให้นำเข้าตู้เย็นครับปิดดีๆนำเข้าตู้เย็นไว้เพราะว่า บ่ให้น้ำมันหมูเราเสียครับ บ่คือเหยื่อบักนุ่นครับเหยื่อบักนุ่นก็ บ่ต้องใส่ตู้เย็นก็ได้ครับเหยื่อบักนุ่น นี่ครับสูตร ใส่หมูครับ ทู in วัน ครับ ใส่เบ็ดลาวก็ได้ เบ็ดไปตกกดก็ได้ครับ สูตรตกผมคิดค้นมาเองผมเอง ได้ผลดีครับเกินคาด ลงทุนอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ลงทุนมันร้อยกว่าบาทครับ ถ้าเฮ็ดถ้า เฮ็ดเหยื่อตกก็อยู่ประมาณเกือบสิบกระปุกนะครับ ถ้าซื้อเขาก็คิดเอาครับหลายปานใด ถ้าเอาไปใส่เบ็ดลาวก็ คือเห็นนะครับ ได้หลายครับ แต่ว่าผมมักใส่เบ็ดลาวแหล้วครับ มันคุ้มกว่ากันครับเพราะว่ากลางคืนผมก็ มานอนอยู่บ้านตื่นเช้าไปยามเอาครับ อีกอย่างช่วงนี้มันช่วงหน้าน้ำพวกปลา ปลากดคังผมจะบอกก่อนปลากดคัง กินเหยื่อสดครับช่วงนี้หลายคนถามปลากดคังตัวใหญ่ ช่วงหน้าน้ำมากมันกินเหยื่อสด ผมบอกก่อน แต่ปลากดเหลืองก็จะกินพวกนี้ครับเหยื่อหมักพวกมันเหม็น ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วครับบ้านนี้ คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ครับจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์ผมนะครับ ผมมักก็บ่เป็นหยังครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมซีครับลูกของสองสี สวัสดีครับ